ข้าวหมูแดงสุพรรณต้มเลือดหมูนะคะ อันนี้เปิดพิสดารเลยนะคะ แม่ช้อยนางรำหมูกรอบเขากรอบกิ๊บเลยนะคะ ก็มีหมูแดงด้วยนะคะ อันนี้ต้มเลือดเขาก็ขายต้มเลือดด้วยนะคะ ต้มเลือด อืม นี่แม่ค้าเขาสับหมู หมูกรอบกรอบเลยค่ะ นี่นะคะ ราคามาตรฐานนะคะ ให้หมูเยอะค่ะ อันนี้น้ำหมูแดง อ่าหมูกรอบกรอบกิ๊บเลยนะคะ นี่นะคะ ไข่ยางมะตูมแล้วก็เคลือบสี ไม่ใช่เป็นน้ำพะโล้ใช่ไหมคะ น้ำซอสแดงๆอ่ะนะ น้ำหมูแดงอ่ะนะ ทำให้ไข่ออกมาสวยเลยค่ะ น่ากิน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูราดน้ำราดน้ำ อืม
ขอบคุณค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อันนี้ต้มเลือดนะคะ โอ้ยหม้อร้อนๆเลยนะคะ ลวก เครื่องเขาแน่นๆนะคะ แล้วก็น้ำซุปเขาน่ากินค่ะ หอมอร่อยค่ะ อันนี้ขายอยู่ตรงแถวนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
เทศบาลปากช่องค่ะ
เทศบาลปากช่องค่ะ ยังไงใครผ่านไปผ่านมาอุดหนุนกันได้นะคะร้านนี้ ข้าวหมูแดง สุพรรณต้มเลือดหมูอยู่ตรงสถานีรถไฟ
มองไปจะเห็น
อ๋อ มองไปตรงนี้เป็นสถานีรถไฟเดี๋ยวดูสิ
ตรงข้ามจะเป็นทางรถไฟอะค่ะ ตรง
อ๋อ ด้านนู้นเป็น
ข้ามบ้านหลังนี้ไปจะเป็นทางรถไฟเป็นสถานีรถไฟ
เป็นทางรถไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่พิเศษครับ
อืม ด้านนี้ธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้พิเศษ
ตัวนี้กินเก่งครับตัวนี้ต้องทานพิเศษนะครับ
พิเศษคุ้มกว่าได้เยอะ อันนี้ต้มเลือดนะคะ ร้อนๆค่ะ